ครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของครูกายแก้วนะครับ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับ ได้ออกมาโพสต์ว่า สิ่งนี้มาจากเขมร เป็นสายดำ เป็นสิ่งที่มีอำนาจเหนือนครวัดนครธม และทำลายพระราชวงศ์วรมัน และพระพุทธศาสนาจนสูญสิ้น จากพวกกลุ่มทาสกบฏเขมรเข้ามาครอบครองขอม ครูกายแก้วนี้ คล้ายกับเวตาลและซาตานผสม เคยบวชเรียนเป็นพระสงฆ์แต่กลับนอกรีต เรียนเวทมนต์ดำ และทำลายสิ่งที่พระวรมันที่ 7 ได้ทำเอาไว้ โดยเข้าหาทายาทรุ่นลูก จากนั้น นครวัดนครธมก็ถึงแก่การเสื่อมสลายลง ที่มีการจัดการนำมาวางไว้ใจกลางเมืองกรุง เพื่อทำลายพระสยามเทวาธิราช และพระหลักเมืองกรุงเทพให้เสื่อมลง คนที่ไปไหว้จะกลายเป็นทาสและทำให้จิตใจเปลี่ยนไป จะไม่ไหว้ผีเมือง แต่ไหว้ผีเมืองอื่นแทน ระบบกษัตริย์จะโดนเงามืดจากสิ่งเหล่านี้ จากนี้ไป ผีเมืองกับผีป่าจะสู้กัน ผู้คนจะล้มตายคล้ายเขมรแดง เป็นการพลีกรรม โดยการล้างเผ่าพันธุ์ไหว้ต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนชีวิตคน เรามาต่อกันด้วยบรรยากาศสายมูกว่าครึ่งหมื่น ร่วมพิธีเบิกเนตรครูกายแก้ว ชลมุนแย่งเหรียญ ตำรวจรุดเคลียร์ต้องหยุดแจกเมื่อค่ำวานนี้ สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมา แถวถนนรัชดาภิเษกขาเข้า การจราจรติดขัดอย่างหนัก เนื่องจากรถเครน6 ล้อ ที่บรรทุกรูปปั้นขนาดใหญ่ครูกายแก้ว ไม่สามารถลอดผ่านสะพานลอยไปได้ จนกลายเป็นกระแสโด่งดังในโลกโซเชียล ซึ่งองค์ของครูกายแก้ว ได้นำมาประดิษฐานที่ศาลครูกายแก้ว ณ ลานโรงแรมเดอะบาซ่า รัชดาภิเษกวานนี้ วันที่ 13 สิงหาคม 66 อาจารย์หน่อยสมสฤษดิ์ได้เป็นเจ้าพิธีในการบวงสรวงเบิกเนตรครูกายแก้วเหล่าสายมูแห่กันมาร่วมพิธีจำนวนมาก ประมาณ 4-5 พันคน ภายในงานมีทั้งคนดังในวงการบันเทิง และเซียนพระสำหรับพิธีบวงสรวงเดิมที่วางเอาไว้เวลา 19 นาฬิกา แต่เนื่องจากฝนตก และจึงทำให้ต้องจัดการเตรียมการสักการะใหม่ เลิกการบวงสรวงจึงเลื่อนไปเวลาประมาณ 2 ทุ่ม 30 นาทีโดยอาจารย์หน่อยได้สวดอัญเชิญเทพเทวดา และบรมครูเพื่อบูชาเครื่องสังเวย จากนั้นทำพิธีกรรมเบิกเนตร โดยให้ประชาชนที่มาร่วมงานตั้งจิตอธิษฐาน เอ่ยคาถาเบิกเนตรไปพร้อมๆกัน นอกจากมีพิธีบวงสรวงเบิกเนตรแล้ว ยังมีการแจกเหรียญครูกายแก้วรุ่นแรกจำนวน 1,500 เหรียญให้กับบรรดาลูกศิษย์ที่มาร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วย ซึ่งเหรียญนี้จะทำเป็น2แบบ เหรียญเล็กกับเหรียญใหญ่ ทางด้านโทนบางแค ที่ได้มาร่วมพิธีและรับมอบหมายจากอาจารย์หน่อยให้แจกเหรียญครูกายแก้ว ได้กล่าวในการจัดพิธีบวงสรวงและความศักดิ์สิทธิ์ของครูกายแก้ว เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภและความร่ำรวย ภายหลังพิธีบวงสรวงจบลงโทนบางแค ได้ให้ประชาชนมาต่อแถวรับเหรียญ แต่เกิดความชุลมุนไม่ได้รับความร่วมมือในการตั้งแถวมีการแย่งแซงคิวกัน จนต้องยุติการแจกเหรียญทันที เนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเกรงว่าอาจก่อให้เกิดความรุนแรงได้ สุดท้ายคุณโทน ต้องประกาศหาวิธีแจกเหรียญใหม่ คือให้ประชาชนไปลงทะเบียนขอรับเหรียญ ผ่านทางเพจ Facebook ของโทนบางแค FC และจะมีเจ้าหน้าที่จัดส่งเหรียญไปให้ ผู้สื่อข่าวเนชั่นทีวีรายงานว่า หลังจากที่ยุติการแจกเหรียญ จะมีกลุ่มคนที่ได้รับเหรียญตอนแรกไปไม่ถึง100เหรียญ ได้นำเหรียญที่ได้เดินปล่อยให้เช่าเหรียญครูกายแก้วบริเวณนั้นทันที บางคนปล่อยให้เช่า 1,000 บาท ไปจนถึง 1,500 บาทแล้ว เมื่อไปเช็คในกลุ่มของคนเล่นพระ เหรียญมีราคาสูงขึ้นแต่ 2,500 บาท งานนี้ ต้องจับตาดูกันต่อไปว่ามูลค่าของเหรียญครูกายแก้วจะพุ่งสูงขึ้น เหมือนกับยุคจตุคามรามเทพหรือเปล่า